ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานักลงทุนไทยเข้ามาตีตลาดในนครหลวงเวียงจันทน์ถือว่าหลายพอสมควร จะมีธุรกิจใดแด่ที่เรารู้จักหรือว่าเห็นผ่านหน้าผ่านตากันแด่ ถึงว่าสภาพเศรษฐกิจในสปป.ลาวจะได้รับผลกระทบจากการที่ว่าเงินกีบอ่อนค่าลงก็ตาม ค่าอาหารและน้ำมันก็แพงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ที่ผ่านมาสปป.ลาวกะเกียมเป็นเจ้าภาพอาเซียนในปี สองพันยี่สิบสี่ รวมไปถึงเปิดปีท่องเที่ยว สองพันยี่สิบสี่ สู่การดึงดูดนักท่องเที่ยว หกจุดสี่ ล้านเทื่อคน จะสร้างรายรับหลายกว่า เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ อีกด้านหนึ่งพบว่ามีนักลงทุนจากไทยเข้ามาลงทุนในสปป.ลาวอย่างต่อเนื่อง ถือว่าเป็นนักลงทุนที่สำคัญเป็นอันดับสองรองจากสป.จีน และสปป.ลาวก็เป็นผู้นำเข้าสินค้าสำคัญของไทย สินค้าอุปโภคบริโภคที่วางขายในนครหลวงเวียงจันทน์ ส่วนหลายแม่นผลิตอยู่ที่ประเทศไทย โดยจุดเด่นของสินค้ามีคุณภาพดีและมีการหุ้มห่อที่ว่าทันสมัย ที่จริงแล้วนักธุรกิจไทยที่ว่ามาลงทุนในสปป.ลาวนั้นมีมาตั้งแต่ต้นแล้ว ตัวอย่างเช่นกลุ่มบริษัท ช.การช่าง ลงทุนพัฒนาโครงการเขื่อนไฟฟ้าน้ำตกอยู่ไชยบุรี หรือจะเป็นกลุ่มมิตรผลที่ได้สัมปทานปลูกอ้อยผลิตน้ำตาลอยู่ที่แขวงสะหวันนะเขต หรือกลุ่มบริษัทเจริญโภคภัณฑ์หรือว่า ซี พี ได้ลงทุนสร้างโรงงานผลิตอาหารประเภทเนื้อสัตว์เป็นต้น นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม มาฮอดปี สองพันยี่สิบสี่ พวกเราอาจจะเห็นธุรกิจของไทยนั้นเข้ามาเปิดตัวในสปป.ลาวเพิ่มขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่อง จากเมื่อก่อนเปิดธุรกิจอยู่สปป.ลาวได้รับความนิยมจากผู้บริโภคในสปป.ลาวเข้ามาหลาย ก็เลยเฮ็ดให้มีเจ้าของธุรกิจหลายๆแขนงสนใจเข้ามาเปิดธุรกิจในสปป.ลาวเนาะท่านผู้ชมโดยที่ว่าเราเห็นธุรกิจชื่อดังนั้นก็คือธุรกิจร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น เปิดสาขาทำอิฐในนครหลวงเวียงจันทน์ในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสาม ที่สาขาสุพรรณวงศ์ทางผ่านไปสนามบินสากลวัดไต ก่อนที่จะเปิดสาขาสอง และสาขาสองนั้นก็อยู่ที่สาขากำแพงเมือง อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ในวันที่ สิบแปด ตุลา สองพันยี่สิบสาม และก็เปิดสาขาที่สาม สาขามหาวิทยาลัยแห่งชาติหรือว่าสาขาดงโดกในวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี่เอง ร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น ในสปป.ลาวคุ้มครองโดยบริษัท ซี พี ออ ลาวจำกัด ซึ่งเป็นสมาชิกของกลุ่มบริษัท ซี พี ออ มีการขายสินค้าหลายกว่า ห้าพัน ผลิตภัณฑ์ เน้นใช้สินค้าบริโภค อาหาร เครื่องกินดื่ม สเลอร์ปี้ เครื่องดื่มสดๆร้อนๆ นอกจากนี้ยังมีสินค้า ในกลุ่มบริษัทผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของ สปป.ลาว ซึ่งเป็นที่นิยมของผู้บริโภคและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยว สปป.ลาว กว่าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นใน สปป.ลาว จะเป็นรูปร่างได้ก็ได้ใช้เวลา หลังจากกลุ่ม ซี พี ออ ของไทยได้สิทธิ์มาสเตอร์แฟรนไชส์อยู่ สปป.ลาว ในปี สองพันยี่สิบ ด้วยสัญญา สามสิบ ปี พร้อมสิทธิ์ต่ออายุ สอง ครั้ง ครั้งละ ยี่สิบ ปี รวมกันแล้วเป็น เจ็ดสิบ ปี ผ่านมาก็ได้นำพาผู้จัดการร้าน ผู้ช่วยจัดการร้าน และพนักงานในร้านไปเรียนเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยก่อนที่จะมาเฮ็ดเวียกประจำอยู่ สปป.ลาว ถึงแม้นว่าร้านสะดวกซื้อแบรนด์ดังของไทยมีหลายหมื่นสาขาในทั่วประเทศ ก็หากเริ่มนับหนึ่งใหม่ใน สปป.ลาว แต่เมื่อผู้บริโภคและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในนครหลวงเวียงจันทน์มีความสนใจ ก็เลยเฮ็ดให้ผู้ที่ว่ามาลงทุนนั้นบ่ท้อถอย ด้วยเทคโนโลยีการก่อสร้างและตกแต่งสาขาใหม่นั้นก็สามารถเปิดได้อย่างว่องไว เป็นไปได้ว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ อาจจะขยายสาขาเติมอีกในนครหลวงเวียงจันทน์ รวมทั้งเมืองอื่นๆในทั่วประเทศ ถ้าเว้าถึงธุรกิจขายย่อยของไทยที่เข้ามาลงทุนอยู่ที่ สปป.ลาว ก่อนหน้านี้กลุ่มบริษัท บี เจ ซี Big C ของตระกูลศิริวัฒนา เจ้าของห้าง Big C Super Center และร้าน Mini Big C เข้ามาเทคโอเวอร์ร้านสะดวกซื้ออย่าง เอ็ม พอยต์ Mart ที่มีหลายกว่า ห้าสิบ สาขาใน สปป.ลาว ในปี สองพันสิบแปด โดยเปลี่ยนเป็นร้าน Mini Big C ปรากฏว่ากลุ่มบริษัท บี เจ ซี Big C ได้เข้ามาลงก่อสร้างห้าง Big C Super Center สาขาทำอิฐในนครหลวงเวียงจันทน์ อยู่ที่ทางเข้าศูนย์การค้าลาวไอเต็ก ที่ถนนกำแพงเมือง ตรงกันข้ามกับตลาดหลักทรัพย์ของลาว การก่อสร้างได้เริ่มต้นในเดือนมีนา สองพันยี่สิบสาม โดยมีแผนที่จะเปิดให้บริการในไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะท่านผู้ชมสำหรับธุรกิจของไทยที่ว่ามาลงทุนใน สปป.ลาว ก็ถือว่ามีหลายแขนงและก็มีหลายธุรกิจเลยเนาะ ถ้าเว้าไปก็คือสิไล่ไปบ่เบิดดอกเนาะ รวมทั้งสินค้าที่ว่านำเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันก็เช่นกันเนาะท่านผู้ชม เป็นสินค้าที่ว่าส่วนหลายก็เจ้านำเข้ามาจากประเทศไทยเนาะ เนาะท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องที่เราอยากจะมานำเสนอในมื้อนี้เนาะ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย สำหรับท่านใดที่เบิ่งคลิปของเราอยู่ หากท่านคิดว่าคลิปของเรามีประโยชน์หรือว่ามีสาระก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเนาะ เพราะว่าการกดติดตามเป็นช่องทางเดียวที่ว่าเฮ็ดให้เรามีกำลังใจเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนำกัน ขอขอบใจสำหรับการติดตาม